สมการ นะครับ การแก้สมการกับการแก้สมการเนี่ย ลักษณะ เหมือนกันต่างกันนิดเดียวนะครับ ต่างกันนิดเดียว เดี๋ยวเรายกตัวอย่างไปเรื่อยๆแล้วมาดูว่ามันต่างกันตรงไหน นะครับ มาดูตัวอย่างที่ 1 2x ลบ3น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 เวลาที่เราแก้สมการหรือสมการเนี่ยคือจุดประสงค์ของเราอยากรู้ค่าของตัวแปร x เพราะเราก็ต้องกำจัดตัวเลขตัวอื่นทิ้งไป เพื่อให้เหลือแค่ตัวแปร x ตัวแปรเดียวนะครับ เราจะกำจัดตัวที่อยู่ไกลตัวแปรกว่า ซึ่งในที่นี้ก็คือลบ3เราจะกำจัดลบ3แน่นอนเหมือนกับการแก้สมการคือเราต้องเอา 3 ไปบวกนะครับนำ3ไปบวก เราก็จะเหลือแค่ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 บวกด้วย 3 ก็จะเป็น 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 ตอนนี้ตัวเลขตัวที่ต้องกำจัดก็คือ 2 2 มันคูณอยู่กับ x อยู่ เราก็เลยต้องนำ2ตัวนี้ไปหารนะครับ ก็จะเหลือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 หารด้วย 2 x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 นะครับ แต่เวลาตอบเนี่ยเราจะตอบเป็น กราฟ เหมือนที่เราเคยทำนะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 ใส่ 4 ไว้ก่อนเลย นะครับ มีเท่ากับด้วย แสดงว่ามันรวม 4 ด้วย ถ้ารวม 4 เราจะวงแบบ ทึบ เราจะวงทึบ น้อยกว่าไปทางซ้าย นะครับ ก็จะได้กราฟแบบนี้ นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่2ที่สังเกตว่าจะมีตัวเลขเพิ่มเข้ามา1ตัวนะครับ หมายความว่า 3 ตัวเนี้ย มันคูณอยู่กับวงเล็บนี้อยู่ เราก็จะทำได้2วิธี วิธีแรกก็คือการเอา 3 ตัวเนี้ยคูณกระจายเข้าไป หรือไม่ก็กำจัด 3 ตัวนี้โดยการ 3 มันคูณอยู่แล้วก็นำ3ตัวนี้ไปหารซะนะครับ เราก็จะได้ 2x ลบ5มากกว่า 3 หารด้วย 3 เราก็จะได้ 2x ลบ5มากกว่า 1 ทีนี้เราก็จะกำจัดตัวไหนต่อล่ะครับ ตัวที่อยู่ไกลตัวแปรก็คือ ลบ5นะครับกำจัดลบ5โดยการนำ5ไปบวกนะครับ5มันลบอยู่เรานำ5ไปบวก ก็จะเป็น 1 บวกด้วย 5 ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 2x นะครับ เราก็จะได้ 2x มากกว่า 6 ตอนนี้เหลือ 2 ตัวหนึ่งซึ่งคูณอยู่ เราจะกำจัดตัวนี้โดยการนำ2ที่มันคูณอยู่เนี่ยไปหารนะครับ เราก็ได้ x มากกว่า 6 หารด้วย 2 x ก็เลยมากกว่า 3นะครับ x มากกว่า 3 เรามาดูกราฟคำตอบของข้อนี้ x มากกว่า 3 ใส่ 3 ไปก่อนเลยนะครับ มากกว่าไม่มีเท่ากับแสดงว่าไม่รวม 3 ถ้าไม่รวม 3 เราจะวงแบบโป่งนะครับ วงแบบโป่ง มากกว่าไปทางขวาก็ จะได้กราฟแบบนี้